ป้าส้มพามาดู ต้นแดง โซนนี้พี่ชาติยังไม่ได้ตัดหญ้า ก็ยังไม่ค่อยอยากจะมาดูเนาะแต่ว่าอยากจะมาเยี่ยม ต้นแดงเนี่ยค่ะเพิ่งปลูก ได้กี่เดือนล่ะ เดือนที่แล้วนี่ยังเหี่ยวแบบ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีระบบน้ำค่ะ เดือนที่แล้วเหี่ยวแต่ป้าส้มก็เอาพวก ใบกล้วยต้นกล้วยมาลงให้เขา แล้วก็เอาขี้วัวใส่ ก็ช่วยได้อยู่เนาะ คือมาทีก็รดน้ำทีเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งรดน้ำที แต่เดือนที่แล้วแดดแรงมากเขาก็เลยเหี่ยว ก็ ฟื้นแล้วค่ะ ฟื้นแล้วโตดีด้วย ฟื้นแล้วโตว้ายกันเกราของป้าส้มไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวต้องเอามาปลูกซ่อมค่ะ ต้นนั้นยังงามอยู่ ต้นนี้ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ได้อยู่ อ้าว ต้นแดงมีสองต้น นี่ก็ไม่รอด นี่ก็ กันเกรา ส่วนนี้ต้นจิกปลูกไว้นานแล้ว ก็รอดดีค่ะ ต้องเอามาปลูกซ่อม นี่ปาริชาติดอกสีขาว ทองหลางใบด่างค่ะปกติเราเห็นแต่ดอกสี ส้มเนาะ ต้นนี้ดอกสีขาวค่ะสวยด้วย เอามาจากบ้านพี่สาว ซึ่ง ต้นแม่ที่บ้านพี่สาวไปหมดแล้ว ป้าส้มว่าจะไปขอกิ่งมาปลูกที่อุดร ปรากฏว่าต้นแม่เขาไปหมดแล้วค่ะ ก็เลยรอต้นนี้ รอต้นนี้ให้เขาแตกกิ่งก้านสาขา เนี่ยตอนยอดอ่อนๆเขายังไม่ด่างยังไม่ลาย ต้นนี้ก็ยังไม่ด่าง คงอีกระยะหนึ่งอะเนาะ ถึงจะออกใบด่างแบบนี้ เนี่ยค่ะ ดอกสีขาวเป็นช่อสวยเลยแหละ สีขาวนวลๆ ซึ่งปกติเห็นแต่สี ส้มๆ โอ้โห วันนี้ฟ้าสวยค่ะทุกคนดูสิ ดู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  ดูฟ้า โอ้โห ป้าส้มชอบมากเลยแบบเนี้ย ฤดูฝนที่รัก ถึงแม้จะชื้นแฉะแต่ก็ชอบค่ะ ชอบฤดูฝน เพราะว่ามันมีความ สดชื่นเนาะ มีความชื้น มีความ ชุ่มฉ่ำ ก็เลยชอบ แวะดู ผักหวานป่าสักหน่อย หวานป่า ก็งามดีนะเนี่ยป้าส้มปลูกด้วยเมล็ดค่ะ เอาเมล็ดเสียบลงตรงนี้แหละ เกิดก็เกิดไม่เกิดก็ปลูกใหม่ เนี่ยค่ะ ส่วน กล้วย อ๋อตัดไปแล้ว เพราะว่าคราวที่แล้วเราเห็นว่ามันจะสุก มันจะแก่แต่ว่ายังไม่แก่จัดก็เลยบอกพี่ชาติว่าให้มาดู ให้2 สัปดาห์มาดูว่ามันตัดได้ไหมพี่ชาติตัดไปแล้ว ก็แบ่งกันไปเนาะถ้าเรามาไม่ทัน มันก็คือ ไม่ได้กิน เดี๋ยวจะพาไปดูผักหวานป่า เนี่ยค่ะ ผักหวานป่างามไหมล่ะงามนะใบใหญ่ด้วย นี่อีกต้นหนึ่ง ใช้ไม้แดงเป็นพี่เลี้ยงค่ะเห็นไหม เนี่ยต้นแดง โอ้โหฟ้า ฟ้า ชอบมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ผักหวานป่าใบใหญ่ งามเลยแหละ ตั้งแต่ปลูกมา 4-5 ปียังไม่เคยเก็บกินเลยนะคะทุกคน เพราะว่าก็เห็นแล้วก็มันนิดๆหน่อยๆก็เลยไม่ได้เก็บ ปล่อยให้เขาโตก่อน เนี่ยค่ะ ปลูกเมล็ดเห็นไหม มันก็มีหลายรุ่นนี่อีกรุ่นหลังเนาะ นี่ รุ่นหลัง ปลูกปีที่แล้ว อันนี้ปีก่อนหน้านู้น อันนี้รุ่นแรกที่เพาะใส่ถุงก่อน แล้วค่อยมาปลูก ก็งามดีค่ะเพาะใส่ถุงก็งามดีเพียงแต่ว่า เราก็ต้องดูแลใส่ใจป้าส้มก็เลย ใช้วิธี ไม่เพาะดีกว่า จะได้ ประหยัดแรงงานเนาะ คือเราไม่มีเวลามาประคบประหงมอ่ะ ก็เลยเอาอย่างนี้แหละ งามอะแดด แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ไม่ใช่เลย นี่คือบ่าย 4 โมงเย็นแดดจัด นี่ก็กำลังงามเนาะป้าส้มเอาปุ๋ยขี้วัวใส่เมื่อเดือนที่แล้ว เอาใบไผ่มา นี่ก็ทับถมจนแบบ ทำแบบรีบๆอ่ะ ก็ได้อย่างนี้แหละ แต่ก็เดี๋ยวน้องเขาก็โตเองแหละ อึดและอดทนนะคะ เป็นต้นไม้ของป้าส้มเนี่ย ไปสำรวจสวนกันต่อค่ะ ต้นกล้วยพวกนี้ก็เป็นต้นกล้วยที่ไม่หวังจะได้กินแล้วแหละ เพราะว่าเขาอยู่ใต้ร่มเงาเนาะ คือดูสิ อันนี้คือมะฮอกกานี อันนี้คือมันเบอรี่ นี่คือสะเดา แล้วนี่คือกล้วย กล้วยก็ขึ้นโคนหมดแล้ว ตายหมดแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นกล้วยปลูกปีแรกๆเลยค่ะ นานแล้ว 5 ปี ก็เลยป้าส้มก็เลยไม่อะไรกับเขาแล้วอะก็คือเขาจะยังไงก็ปล่อยเขาเนี่ยค่ะ เนี่ย ดูสิ ก็ยังไงก็ปล่อยเขาไป อันนี้คือกล้วยไข่ ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่กล้วยหอม อุตส่าห์ทำป้ายไว้นะคะทุกคน แต่ก็คงไม่ได้กิน ปล่อยเข้าไป ถ้าสุกก็น้องนก เป็นอาหารน้องนก ส่วนอันนี้กล้วยไข่ กล้วยไข่ ก็คงไม่ได้กินอีกนั่นแหละดูสิ คือเขาหักแล้วอะยังไงเขาก็คงไม่รอด ลมแรงแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือแล้งน้ำไม่มี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นกล้วยเก่า กล้วยกอเก่าหลายปีแล้วป้าส้มก็ปล่อยแล้วค่ะ ปล่อยให้เขาเป็นปุ๋ยเป็นอาหารนกไป นี่อีก ดูสิ นี่จะได้กินไหม อันนี้มีแววว่าจะได้กินนะทุกคนป้าส้มเขียนวันที่ไว้ 25 เดือน 3 ก็แปลว่าอีกเดือนหนึ่งเรามาดูกันเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาเคียวมาตัดใบนี้ออกมันจะได้ไม่ทำให้ผิวกล้วยเสียเนาะแล้วก็เอาไม้มาค้ำด้วย ก็คงได้กินอยู่ค่ะเครือนี้ น่าจะได้กินอยู่ก็มาดูแลเขาหน่อย ส่วนพวกนั้นอ่ะคือ กล้วยกอเก่า โซนเนี้ยกล้วยกอเก่าทั้งหมดเลยค่ะป้าส้มจะปล่อยแล้ว เนี่ยค่ะ กอเก่า ไม่ค่อยได้กินด้วยแหละเพราะว่า เขาอยู่ใต้ร่มเงาอ่ะมันก็จะไม่งามเนี่ยอยู่ใต้ร่มเงาของสะเดาของ ฝั่งนู้นก็ต้นสัก ต้นประดู่ แล้วก็ต้นพะยูงเนี่ยค่ะ พะยูงต้นนี้โตดีมากเลยโตที่สุดในสวนละมั้ง ต้นนั้นน่ะปลูกพร้อมกันเห็นไหมคะนั่น ปลูกพร้อมกัน ก็โตได้ประมาณเนี้ย เนี่ยต้นเนี้ย แต่ต้นเนี้ยงาม ส่วนกล้วยนี่คือกล้วยกอเก่า ดูสิดูสภาพค่ะ อายุก็5 ปี เพราะว่าทำสวนนี่คือปลูกกล้วยเป็นอย่างแรกเลย เดือนกรกฎาปี63เนาะ ลงกล้วยเลยกรกฎานะคะทุกคนที่เริ่มสตาร์ททำสวนน่ะ ปีนี้68ก็คือเกือบ5 ปีแล้วเนาะอีกเดือน2 เดือนก็5 ปี เนี่ยค่ะ ต้นสะเดานี้ก็ปลูกเมื่อปีนั่นแหละกรกฎา63ใหญ่ใช้ได้นะ5 ปี อีกสัก 2-3 ปีอายุ10 ปีอ่ะน่าจะเอาไปใช้ไม้ได้ค่ะ พอเราตัดสะเดาออกมันก็จะเหลือเป็นพวกมะฮอกกานี ยางนาเนี่ยค่ะมียางนาด้วยป้าส้มก็ปลูกแซมๆกันไปยางนานี่ก็ปลูกปีแรกๆเหมือนกันไม่โตสักที เพราะว่าที่นี่อากาศแห้ง ยางนาก็ชอบความชื้นเนาะ ส่วนมะม่วงนี่จะได้กินไหมคะ มะม่วงนี่ป้าส้มเพาะเมล็ดมาเลยนะ เพาะเองกับมือแรกๆอ่ะขยันเพาะมากเลย แรกๆที่มาทำสวนก็ อยู่บ้านกรุงเทพก็เพาะไว้เพาะไว้เอานู่นเอานี่มาปลูกเพาะเสร็จก็ขนมา ปลูกขนมาตั้งแต่ยังไม่มีระบบน้ำนะต้นมะม่วงต้นเนี้ยมะม่วงเบา มะม่วงเบาใต้เนี่ยอีกต้นหนึ่งค่ะ ก็ น่าจะได้กินอยู่เนาะต้นเขาก็โตอยู่เพียงแต่ว่า รอเวลาเขาสะสมอาหารให้เต็มที่ก่อนแล้วค่อย ค่อยออกลูก เพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มเงาด้วยอะค่ะ ดูสิ มันก็เลย ออกช้าหน่อย ออกช้าหน่อย ออกไม่ดก อันนี้ยอมรับได้ค่ะ เพราะว่าเรามีหลายต้นเนาะ ไม่ต้องดกมากก็ได้ เรา ถ้าดกมากเราก็อาจจะดูแลไม่ไหว <laughs> ขอให้ออกค่ะ ออกช้าหน่อยก็รอได้ เนี่ย ดูต้นนี่ ใหญ่ไหมล่ะ นี่ป้าส้มก็แต่งกิ่งไว้ให้เขา แตกก้านนี่อีกระดับหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นไปอีก ระดับหนึ่งคงต้องมาตัด เดี๋ยวให้หมดฝนแล้วค่อยมาตัดแต่งกิ่งเนาะเนี่ย ต้นนั้นก็เหมือนกันมะม่วงต้นเนี้ย เดี๋ยวให้หมดฝนแล้วป้าส้มจะมา แต่งกิ่งให้เขา เป็นทรง ฝาชีหงายค่ะ มีช่องที่เขาแนะนำว่าให้ ตัดแต่งเป็นทรงฝาชีหงายก็คือให้ กิ่งก้านเขากระจายกระจายแผ่กว้างออกแล้วตรงกลาง ก็คือให้เขาโล่งๆตัดออกเพื่อให้แดดส่องถึงต้นเนาะ ใบก็จะได้รับแดด ไว้สังเคราะห์แสงด้วย ก็ อันนี้ก็เรียนรู้มาจาก คนอื่นนะคะ ก็คือป้าส้มก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะคนอื่นเขาทำยังไงบ้าง เราก็ ดูเป็นตัวอย่าง ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง ทำไม่ได้นี่ไม่ใช่หมายความว่าทำไม่ได้ผลนะ หมายถึงไม่มีแรงมาทำ ก็ทำเท่าที่ไหวเนี่ยค่ะ ป้าส้มชอบพูดว่าทำเท่าที่ไหวในวัยนี้ วัยนี้จริงๆนะเพราะว่า วัยของป้าส้มมันคือวัยใกล้เกษียณซึ่ง ใกล้จะ แรงน้อยแล้วอะ ปีแรกๆที่มาทำสวนนี่ก็แบบโอ้โหฮึกเหิมฮึกเหิม กำลังแรงงานนี่ดีมากขุดจอบขุดเสียมขุด สารพัด แต่ปีนี้คือ เริ่มแล้วเริ่มรู้สึกอ่อนล้าขุดไม่ค่อยไหว ขุดได้นิดๆหน่อยๆก็เลยตั้งใจว่าทำเท่าที่ไหวในวัยนี้ ประมาณนี้ล่ะค่ะ โซนนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้ามันก็จะ รกหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ฝนดีค่ะ ฝนดีหญ้าก็งามเช่นกันต้นไม้ก็งาม นี่อีกต้นหนึ่งมะม่วงเพาะเมล็ด ป้าส้มเพาะเองกับมือแล้วก็ไม่มีระบบน้ำด้วยค่ะ พูดถึงไม่มีระบบน้ำนะทุกคน ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ย มีประสบการณ์ ต้นไม้ที่อดทน ทนแล้งดีมากนี่คือ เนี่ยค่ะมะม่วงเนี่ย มะม่วงนี่ทนแล้งดีมากๆ แล้วก็ เดี๋ยว แล้วก็แดง เนี่ย แดง ไม่มีระบบน้ำเลยนะ ปลูกตรงเนี้ย แดงก็ทนแล้ง โตเร็ว มะม่วงก็ทนแล้ง แล้วก็ สักทองอีกต้นหนึ่ง เนี่ย สักทอง ปลูกตั้งแต่ยังไม่มีระบบน้ำเขาก็โตดีเห็นไหมคะ เนี่ย ต้นโตใหญ่แล้วนะนี่ อายุ5 ปี สักทอง มีอะไรอีกนะที่ดูว่าทนแล้ง ประมาณนี้ละค่ะอ๋อสะเดาอีกอย่างหนึ่ง ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรียนรู้ว่าเราจะต้องปลูกต้นไม้ที่เป็นต้นที่ขึ้นในพื้นที่ได้ดีอ่ะ คือป้าส้มมาใหม่ๆป้าส้มก็เห็นแถวนี้สะเดาเยอะไปหมดเลย ก็เลย บอกพี่ชาติไปหาสะเดามาปลูกให้ ก็เป็นจริงจริงๆว่าสะเดาทนแล้งดีมาก อันนี้เป็นกล้วย กล้วยสายน้ำผึ้งโหหน่อเยอะมากเลยทุกคน 1 2 3 4แล้วต้นนี่อีก5หน่อแล้วก็2ต้นใหญ่ ยังไม่ออกลูกเลย ก็ปลูกไว้นานแล้วเหมือนกันนะ อยากจะเห็นเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงกล้วยสายน้ำผึ้งเนี่ย คืออันไหนที่ว่าดีอันไหนที่ว่าน่าสนใจป้าส้มก็ซื้อมาปลูกเนาะอยากจะสะสมพันธุ์กล้วย ถ้ามีหน่ออย่างนี้ก็ขุดไปค่ะ ขุดไปปลูกที่อุดรด้วย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมจอมพลหรือกล้วยหอมกะเหรี่ยง เนี่ยค่ะ สีชมพูนี่คือกล้วยหอมแน่นอน ขอบขอบชมพูแบบเนี้ย กล้วยหอมแน่นอน กล้วยหอมจอมพลหรือกล้วยหอมกะเหรี่ยงก็เป็นกล้วยโปรดของลุงขวัญเนาะลุงขวัญได้กินแล้วก็ติดใจก็เลยปลูกเยอะหน่อย แล้วก็ขุดหน่อไปขยายพันธุ์ที่อุดรด้วย เนี่ยค่ะ หน่อกล้วยเยอะ นี่กล้วยสายน้ำผึ้งอีกต้นหนึ่งอีกกอหนึ่ง สูงมากเลย สูงด้วยสายพันธุ์หรือว่าสูงเพราะว่าเขาอยู่กับต้นไม้อื่นก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ น่าจะสูงด้วยสายพันธุ์นะ เพราะว่าเห็นตั้งแต่แรกๆแล้วแหละ เนี่ยอันนี้ยังไม่สูงเลยเพราะว่าสายพันธุ์เขาเตี้ย กล้วยหอมจอมพล อันนี้ก็หลายปีเหมือนกันค่ะ เนี่ยหลงเหลืออยู่อย่างเงี้ยป้าส้มก็ปล่อย อุ้ย เห็ด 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 ทุกคน มาดูเห็ด เห็ดอะไร นี่ เมื่อเช้าเพิ่งเห็นคลิป เขาบอกว่าเห็ด เห็ดอะไรนะ เห็ดตับ เหมือนเลยอะ แต่ก็ไม่กล้าฟันธง เห็ดตับกินได้เขาว่างั้น เหมือนเลยค่ะ เดี๋ยวป้าส้มจะถ่ายรูปไปถาม เพจอะไรนะ เห็ดป่าบูรณาการความรู้ ป้าส้มชอบมากเลยเพจเนี้ย เพราะว่าเขาให้ความรู้เรื่องเห็ด เรื่องของป่า เรื่องต้นไม้หลายชนิด ดูเหมือนว่าคนทำเพจ เจ้าของเพจจะเป็นครู เป็นอาจารย์เนาะ ก็ทำไปสอนลูกศิษย์ไปด้วย สอนเด็กๆไปด้วย ป้าส้มชื่นชมในความตั้งใจของเขา ไม่มีเห็ดอีกแล้วนะ มีแค่นั้น ไปกันค่ะ กลับบ้านกัน โซนนู้นตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวป้าส้มค่อยพาชมเนาะ โล่งและ เดินได้สบายละ กลับบ้านกันค่ะ